คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย เด็กที่อายุไม่ถึงสิบสามปีกรุณาใช้จักรยานในการรับชม
ไอ้ไงด่าแล้ววะ
อุ้ย อุ้ย ชิมจิ
<laughs> มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยตีกันตีกันตีกัน
ตีกันตีกัน
อ๋อไอโซไออ๋อไอโซก่อนหน้าไอโซมันมันด่ามึงมันบอกไอ้เหี้ยนี่ไอ้เด็กเวรนี่
โห <laughs> สนุกกูแหละ นี่เกลียดเสื้อเหม็นดีนี่หว่าเราอ่ะ
ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืม Hey, so I like you. I love you so much.
Bro bro ไอ้เชี่ยนี่แม่งกดไม่ถามกูเลย
อ้าวก็เห็นเมื่อกี้ถามอะไรก็เห็นไม่มีใครตอบอะไรก็กดแม่งเลย
แต่ไม่
<laughs> อ่าโอเค ตอนนี้มีดูเอลสองมึงเลือกเลยมึงจะเป็นอะไร <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
หมดแรงว่ะชิบหายละ
Hello.
ไม่ ไม่ไอ้เหี้ยเออเนี่ยหน้า
Yao.
หน้าหม้อเลยครับจังหวะนี้
ฮัลโหล
Where are you from, guys?
นี่หาวฮะคนจีนกูมาจากจีน
Ni hao. Yeah.
ทำไมกูได้กลิ่นวะกลิ่นได้กลิ่นแปลก
กูเลยกินแปลกๆโอเคมึงมาเลยมึงมาเลยมาเอเลย
ๆแล้วเกโก้เปิดประตูทำไมวะเปิดให้มันเข้ามาเล่นหรือไง
อืม
หายละโอ้ชิบหายละ
อืม
ตอนนี้แม่งของจริงวะกูบอกเลยนะ
Spike planted. Last player standing.
อืม
โอ้เฮีย แจ็คกี้ทำเชี่ยอะไร แจ็คกี้ทำเชี่ยอะไร คุย สติกูหลุดเลยเมื่อกี้ กรีดปุ๊บไอ้เหี้ย
I don't like your tone, Cypher. Don't spy on me.
กูหลุดเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครพิมพ์อะไร อ่านให้กูฟังหน่อยเพื่อน
What are you doing? Why you not shoot them?
หมายถึงใครกูอ่ะ
ไม่แน่ใจ
อืม
What are you waiting for? มึงจะรอที่อะไรมึงไม่ยิงมันล่ะประมาณนั้นนะ
อ๋อหมายถึงกูอ่ะกูก็ยิงไปแล้วนะ
กูไม่รู้ว่ามันด่าใคร ไม่คมเนี่ย
Spike planted.
เออเก่งดิ
ไม่คมเนี่ย
Last player standing.
เก่งจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็หมดแรงแล้ว
อืม
ตามเมื่อกี้ใส่สุดเกินไงเล่นเจ็ต
เออเฮีย ตัวหนึ่งยืนล่อตัวหนึ่งยืนเป่าแม่งเลย
ไม่ไม่ มึงอะ ตัวหนึ่งยืนรอดตัวหนึ่งยืนนิ่งไอ้สัตว์คิวจอยกว่าจะยิง ถ้าเกิดว่าโอเมนเราเทพนะบอกเลยคิวจอยตายห่าแล้วเมื่อกี้
เฮีย อืม อืม
Smoke, smoke grenade, please.
เออ น่าสงสารไอ้หนู
Cutting their vision.
อืม แค่นี้ สุด
Reyna, be uh, careful plant.
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงประตูแตก
อ่ะ
ไอ้โอเมนมึงจะโอ้ย ถูกจังหวะสัตว์เลย เสือกวิ่งหนีตอนมันกำลังเข้าพอดี
Last player standing.
โอ้ยแล้วโอเมนมึงจะหนีทำไมวะเมื่อกี้สัตว์เอ้ย
If I may,
คือเมื่อกี้ถ้ามาอยู่ กูก็ได้คิวเหมือนกันน่ะ
I'll go in first. Thin out their
หงุดหงิดว่ะ ขี้ป๊อตใช่ไหม โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เออกูว่าแล้วกลิ่นแปลกๆล่ะเนี่ย
อืมกินแปลกๆกินแปลกๆตั้งแต่เช้า โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าหัวเจ๋งว่ะ สวยครับ
ชิบหายกันหมดเลยโอ้
Last player standing. Flawless.
ภาพคุณคุณเนาะ
อือฮึ
Deep breaths, everyone.
แต่สำหรับฝั่งอ่ะ
Your hearts are pounding.
เออ พิมพ์อะไรอีกอะมัน มันบอกว่า
มันบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยมึง ทำดีๆหน่อย นี่แรงนะเว้ย
โอ้ จริงเหรอไม่เชื่อนะจริงเหรอ
ไม่จริง
<laughs> มันพิมพ์ว่าอะไรอะเหี้ยกูอยากรู้เลยเนี่ย
มันบอกว่า เฮ้ยมึงเอาดีๆก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละเอาจริงๆมันมันบอกเฮ้ยกายประมาณแบบเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยตื่นตื่นได้ละประมาณแบบว่าเออนั่นแหละเราเราเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้
เออ อย่าขวางกู
Still in sight.
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ทำอะไรเนี่ยกูเจอทีมดีๆสองตา <laughs> อะไรกูก็เจออะไรแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
เออกูว่าแล้วถ้ามีพวกแบบว่าเสียงอ่อนเสียงใจอ่อนกับผู้หญิงหน่อยปุ๊บแม่งมันแพ้ทันทีอ่ะ
มาแล้ววะ
มีมาแล้วว่ะ
นี่ไงด่าแล้ววะ
อุ้ยอุ้ยชิมาจิ
<laughs> ทำเฮียอะไรของมึงเนี่ยเล
โอ้ยอ่ะ
ทำเฮียอะไรของมึงเนี่ยเลน่าอย่างน้อยมึงก็แบบช่วยคุ้มกันกูหน่อยเยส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 ออกคำสั่งว่ะมาแล้วว่ะมันแล้วว่ะ <laughs>
I'm better กูเลยชอบจริงๆอืมอุ้ยเจ๋งเจ๋ง Yeah I'm Kate
ตีกันตีกันตีกัน
ตีกันตีกัน
Still in sight.
Uh, so,
Spike planted.
อุ้ยแม่นดีเนี่ยเรา
Last player standing.
อ่ะ
โอ้
One enemy remaining.
ايوا سلام عليك.
โอ้เป้าก็ตรงหัวนะฮัลโหลไหม
uh, ada ininya bom.
ระเบิดเฮ้ยเฮ้ยสวยอ่ะรอ
This is no problem.
อ๋อไอโซไออ๋อไอโซก่อนหน้าไอโซมันมันด่ามึงมันบอกไอ้เคียนี่ไอ้เด็กเวรนี่
โอ้ <laughs> สนุกกูแหละพี่บิ๊กดิพี่บิ๊ก <laughs> เอ้
กำลังพิมพ์กำลังพิมพ์
ย เอ้ย
โลโลโล one H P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  why you so scared man
โอ้ยจะเย็นเบียดกูทำไม
ไป
สัตว์เอ้ยกิโก้ใจเย็น
ตอนนี้ตอนนี้กูกำลังตอนนี้กูกำลังชงให้ให้ไอให้ไอโซเล่นมึงอยู่
เออ
<laughs> หยอกหยอก
<laughs> สัตว์เอาเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอาแบด <laughs> กูตอนสนุกจริงไอ้พวกเอ็กสาวเนี่ย
ตายสามสองหนึ่ง
ตุ่ม
แงะ
เงอะ ชิคอยากจะเปิดไว้แล้วบอกแอบไปเด้อ
Stay alive. I want their life, not yours.
ไอ้สัส อยากทำยิ่งหายเลยแต่กูต้อง
เฮ้ยนิ่งแล้ววะนิ่งแล้ววะกำลังพิมพ์กำลังพิมพ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่ว่ะไม่ได้พิมพ์ว่ะ
อืมแม่งเอ้ยไม่พิมพ์วะ
เนี่ยถ้าถ้าไอ้โสแม่งไม่พิมพ์อะไรแบบนี้กูก็ตั้งใจเล่นนะแต่ตอนนี้กูไม่แล้วว่ะไอ้เหี้ยไอ้เอ็กสาวมึงต่อไปนะไอ้น้องดูดูเอ๊ะไม่พิมพ์อะไรแล้วอ่ะเออไอเด็กน้อยเอ้ยเหี้ย
แม่งเอ้ยไม่หนุกเลยวะ
ไม่ดุเลยตอนพิมพ์หายไปไหนแล้วไอ้ตอนพิมพ์น่ะ นี่เกลียดเสื้อเหม็นดีนี่หว่าเราอ่ะ อืม
สัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ย
C C C.
แหมเข้าถามผู้หญิงก่อนเลยนะ อย่าเข้าไปลึกมากเพื่อน
กูจะเข้าตูดมันอะ
อย่า ไม่ A ก็ B อ่ะ A ว่ะ
Spike planted.
โอ้ตายไว
โอ้โห
เอ้าเฮียเดินติดกำแพง
มาหน่อยดิ
เอ ไอ้เชี่ยตกใจมากไงเลยไอ้เชี่ยไอ้โศก
เหมือนจะมาบี
สวยคุ้มกันไอ้เหี้ยคุ้มกันเพื่อน
Last player standing.
เจ๋งครับไอ้เหี้ยคุ้มกันฆาตกร
Spike planted.
Enemy down.
อย่างเจ๋งไอ้เหี้ยแม่งเอาโล่ให้ฝั่งตรงข้ามเฉย
A. Last round before the switch.
อะไรมันพิมพ์ว่าอะไรอะกวาดไม่ได้วะ
รอบนี้เป็นผู้หญิงด่ามึง
อ๋อ
โอ้ยมาด้วยกันเลยเฮียชัดเลย
อืม
<laughs> แต่มันศูนย์คิวอะดิ
เออส่วนคลิปอะพิมพ์อะไรกัน
มันบอกสามสิบเอ็ด
คือ
มันล้อสกอร์มึงอะ
อ๋อ
Last player standing.
อืมเบเดอร์
Spike planted.
กูเลยอยากชอบจริงๆเอาเลย
You should run.
เฮ้ยมันบอกเป็นคนวิ่งอ่ะ
Go ahead. Stand your ground.
เย่เย่ใช่ no x non x
It is.
x you know fake ครั้งเหรอเฮ้ยใคร
เฮ้ยกูรั่วเลย <laughs> มึงทำดีๆ
Switching sides.
กูเลยอยากชอบ พี่
Much of this world hurt me,
กูเล่นไม่ออกเลยแม้มึงทำดีๆไอ้เหี้ย
but I will kill to defend it.
โอ้ยทำได้ได้ไงด้วยด้วย X ด้วย X Hey X X
แม่ง
what's up
พอเหยเหี้ยมาดี
yeah หลุดเลยเว้ย เหี้ยขออภัยในเขาไม่สุภาพครับ
กูกูยิ้ม ตอนแรกก็ตอนแรกกูว่าแบบหมดแรงนะหน้าตึงแล้วอะตอนเริ่มอะแต่ตอนนี้กูรั่วแล้วแทนไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ บังกูหาพ่อเหมือนหัวเขียวไอ้ยขอโทษครับ มันมันล้อสกอร์มึงอะ
อืม แย่ไปเด้อ
My city needs me. I can't be away for long.
ขอร้องไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
โยนไอ้เหี้ยเจอ
แม่งกูกูกูพยายามทำหน้าขรึมไอ้เหี้ยนี่แม่งทำกูหลุดตลอดเลย
เฮ้ยลูกมีลูกมีไปเด้อลูกมี เฮ้ยเฮ้ยลูกมี
ไอ้แม่งไอ้เหี้ยคนเลือน
เอ็กสาวนี่มึงอ่ะเอ็กสาวเหรอดูเก๊กโก้มึงทำอะไรได้มั่ง
I have the spike. Still sight.
สวย
ไอ้โกแม่งออกเลย
อย่าบังครับอย่าบัง
Really kill. Spike planted.
หลังไฟเพื่อนหลังไฟหลังไฟตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
Cutting their vision.
One enemy remaining.
ฮิวฮิวฮิวเออ เฮ้ยขวาขวาแม็กตรงเดิมตรงที่เดิมที่เดิม
อุ้ย ไอ้เก๊กโก้มาไงอ่ะ
ก็มันหลุดแล้วมันกลับมา เฮ้ยปล่อยไปไหนอะ
แม่ง
มันอยู่ร่องซ้ายมึงปล่อยไปไหนอะ
For back girl
แป๊ก
Last player standing.
Ah, si Bang ya.
อ่าโอเค อ่าไม่ได้
Oh my god, Mikato.
Clutch.
แบ๊แบ๊ To score, to score, it's okay. X
ดีๆ
X ไอ้เหี้ย มึงอยู่ดีของมึงกูก็ไม่กวนแล้วนะเสือกใจนั่น เบรมกูเฉย
ที่กูไม่ไหวไว้ยที่กูพูดอย่างนี้
Cutting their vision.
โอเคโอเค I don't follow you.
โอเคไหม let's go
Kill him Kill him. Nice.
ไอ้ แต่กู
พิมพ์เหี้ยอะไร มันพิมพ์เหี้ยอะไรอีกอะ
มันบอกว่าอย่าเห่าอย่าเห่าเอ้ยเอาดิ
ฮู้ฮู้เออ You like that?
Bro
You like that? ฮะ Save
bro stop it bro.
Save เออ Save. Hey Hey.
Let's see how it goes.
Bro stop เลยเย้แม่งไอ้พอแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
Cutting their vision.
เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆมันเห็นตัวเห็นตัวใครเดินเมื่อกี้
เห็นอะไร เห็นอะไรวะ
Inside.
อุ้ยเสียเจ้าจุยเอาเหี้ยตายยังไงอะ
โดนแม่งเป่า
อ๋อเป่าแม่งหมดเลยอะ
Last player standing.
นายชายไป เด้อ
Up and away.
มึง
เอ็นซี
มึงดีสุดแล้วเพื่อน
Sorry.
โอเค
It's okay. It's okay man it's okay
Match point.
Hey, so I like you. I love you so much.
bro bro เอ้ยยังไม่ไหวว่ะ
Eh, go B, go B, go B.
โอเคโอเค
Yes sir.
Ah.
Bro can you do stop <laughs>
Let's go กับตันเกโก
Cutting their vision.
กดสิกดสิ
สู้มันดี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 
อืม โอ้ กูเข้าอยู่คนเดียวสินะ
Go ahead. Stand your ground.
I know exactly. Spike down. C.
ได้ทายไปเด้อ
Last player standing. Targets.
You got it. You got it. You got it.
No, no.
มันพิมพ์ว่าอะไรวะ
Bro, can you chill? <laughs>
Thirty seconds left.
ไปตึงเกโก้ You can't hit. Nice try, N T N T.
N T man, N T N T.
Defenders win.
I love you, I saw. เชี่ยปั่นกูนะเปิดมึงเปิดเกาะ <laughs> มึงเปิดกูก่อนนะไอ้ เชี่ย
โอ้ยกูเหนื่อยวะ เหนื่อยยังขับจนเหนื่อยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยรถเลยเนี่ยรถพวกมึงเนี่ยไอ้โส โอ้ย
โอ้ เหี้ยเกือบตาย
เออ พอเฮ้ยไอ้เหี้ยกูหมดกำลังใจเลยไอ้เหี้ยโดนไอ้ไอ้ไอ้โสแม่งแบมกู
พอพอ